โอเคครับผมอยู่กับสล็อตแต่ง่ายเว็บ ambthai นะครับผม เรามากับดุลที่ 5,000 นะ เอาเบ็ดหนักๆครับผม 98 บาทจัดไปครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะนี่ เขา free spin มาครับผม เปิดรอบแรก บวก 5 ครับผม บวก 3 รอบนี้ คูณ 1 รวมทั้งหมดเป็นที่ free spin 13 ตัวคูณ 2 ครับผมจัดมา รอบ 2ยังไง โอ้โห นึกว่าจะมี free spin เพิ่ม มาที่ 2,800 ครับผม ไปต่อ ยังไง โอ้โห นึกว่าจะ free spin เพิ่มมาอีก ครับผมตอนนี้ 3,000 นะ เฮ้ย ยังไงครับผม free spin มาหรือเปล่า เอ๋ นึกว่าจะมา3,400 แล้วไปเรื่อยๆแล้วกัน รอบนี้ นึกว่าจะมา เฮ้ยยังไง 4,400 แล้ว เอายังไงครับผม รอบสุดท้าย มาที่ 4,600 โอเคครับผม เราพอเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ได้กำไรมาประมาณ 3,900 ก็ 4,000 ละขาด100ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคแล้ว พอเท่านี้แล้วกันนะครับผม